เชื่อมถ้ามันแดงๆก็จิ้มเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเชื่อมตัวบนนะครับ อันนี้ใส่เข้าไปรูใหญ่ก็ใช้คีมบีบนะครับบีบให้มันแน่นๆนะครับ เดี๋ยวมาเชื่อมตัวบนนะครับ ไฟก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องแรงมาก ลวดหาย เดี๋ยวนะครับ จิ้มฟักก่อนนะครับ จิ้ม ประมาณนี้นะครับจิ้มฟัก เป่าให้มันแดงๆครับเป่าสแตนเนอร์ แล้วค่อยจิ้มเข้าไปนะครับ ถ้ามันแดงๆก็ ใช้ลวดจิ้มเข้าไปนะครับ ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวนะครับ ชุบ ร้อนอยู่นะครับ แกะขานี่นะครับ เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เชื่อมสแตนเนอร์ใส่ แล้วก็รอมันร้อนก็เอาใส่ตรงนี้นะครับใส่ตรงที่มันล็อกไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ดัดท่อให้มันเข้ากับคอมนะครับอย่าใส่คอมลูกนี้นะครับ คอมนี้แล้วก็ดัดท่อสองท่อนี้ใส่เข้าไปนะครับดูดก็ดูดอัดก็อัด ใส่ให้มันตรง เดี๋ยวผมจะ เชื่อมเข้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะครับ เอาคอมใส่ขาน็อต4ตัวนะครับน็อต4ตัว แล้วคอมตรงนี้ใส่อันนี้ท่อดูดนะครับนี่ท่ออัด ท่อดูดจะอยู่ด้านนอกท่ออัดจะอยู่ด้านใน ผมต้อง ตอนดัด ท่อ ผมลืมดูนะครับว่าตัวอัดอยู่ด้านใน ตัวดูดอยู่ด้านนอกครับเดี๋ยวต้องดัดให้มันโค้ง เข้ากับรูครับแล้วก็เชื่อมนะครับเชื่อมระบบเข้าคอมนะครับ ตอนเชื่อมระบบคอมไม่ต้องถ่ายก็ได้นะครับเดี๋ยว จะข้ามไปถ่ายตอนเติมน้ำยานะครับ เดี๋ยวรอเติมน้ำยาผมจะถ่ายอีกทีนะครับเดี๋ยวตัดต่อให้นะครับ ครับเมื่อล้างระบบเสร็จเราก็ต่อนะครับต่อท่อ เข้านี่ดูดนี่อัดนะครับ เชื่อมเรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นท่อสวิตนะครับ ท่อสวิต แว็กนะครับแว็กให้มันลง เลขศูนย์นะครับติดลบนะครับ เครื่องแว็กปั่นเร็วมากนะครับทำเอง คอมรถยนต์ กับมอเตอร์ ปั๊มน้ำครับ อันนี้น่าจะได้ครับเราแว็กประมาณ 20-30 นาทีครับยิ่งนานยิ่งดีครับ ปิดเกียร์แล้วนะครับ ปิดเกียร์ปุ๊บ ถอดปลั๊กเลยนะครับ ถอดปลั๊ก เดี๋ยวจะเติมน้ำยาเลยนะครับ นี่ไม่ลงแล้วนะครับถ้าไม่ลงก็แสดงว่าไม่รั่วนะครับ ก็หมุน สายเส้นกลางออกนะครับเส้นกลางตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเติมน้ำยานะครับ เติมน้ำยาต้องดูปริมาณน้ำยานะครับ 134A 134A นะครับ เป็นน้ำยาที่คอมตัวนี้ใช้นะครับนี่นะครับ1ดูที่คอมก็ได้นะครับ 134A แล้วเราต้องมาดูว่ามันใช้ เท่าไหร่ครับกี่กรัมนะครับ มันจะมีบอกนะครับ ดูนะครับนี่นะครับ นี่ตัวนี้ใช้150กรัมนะครับ นี่ครับ150กรัมนะครับ บอกว่า สารทำความเย็นนะครับ 134A นะครับ150กรัมเราต้องเติม150กรัมนะครับ เสียงเพลงดังมากนะครับข้างบ้านเขาเปิด เนี่ยผมใช้ ตาช่างนะครับตัวนี้ก็ได้นะ จาก Lazada เหมือนกันนะครับทุกอย่างมาจาก Lazada นี่เราต้องตั้งเป็นกรัมนะครับ นี่ unit เป็นมิลลิกรัมอันนี้เป็นออนอันนี้เป็นกรัมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเอาน้ำยาก่อนนะครับเดี๋ยวเตรียมน้ำยา นี่ครับ 134A ใส่เข้าไปเลยนะครับ หมุนสายเข้าไปเลยนะครับ ลองดูว่ามันจะเย็นหรือเปล่า ครับ หมุนเข้าไปนะครับ นี่วิธีเติมน้ำยาเข้าคอม หมุนให้มันแน่นๆพอตึงมือนะครับ นี่ยังติดลบอยู่นะครับ ขั้นต่อไปก็ไล่อากาศในสายเส้นนี้นะครับสายเส้นสีแดงนะครับ เส้นตรงกลางนะครับเส้นที่เราขัน ถังน้ำยานะครับเราเปิดน้ำยาก่อนนะครับ เปิดน้ำยาแล้ว เราก็มาคลายตรงนี้ครับ คลายให้มันลมออกครับ น่าจะหมดแล้วครับ คลายก็ขันเข้าไปแน่นเหมือนเดิมนะครับ ในสายนี้ไม่มีอากาศแล้วนะครับ ในสายสีนี่ก็เป็นสุญญากาศหมดเลยครับ ต่อไปเราก็ มานั่ง ตาชั่งครับ ตาชั่งมี4 กิโลแล้วก็กดอีกทีนะครับ ให้มันเป็นศูนย์นะครับ แต่ยังเป็นติดลบประมาณ150นะครับเอาถึง150นะครับ เปิดเกจนะครับ เปิดเกจเข้าไป น้ำยาเข้านะครับ เอาจนถึง150ครับ เกินจะเกินแล้วครับปิดก่อน ยังไม่เกินครับ110กว่าครับ เปิดเรื่อยๆครับ จน150นะครับ ไม่มีขากล้องตาลายหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมหาขากล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เอาต่อนะครับเมื่อกี้ กล้องมันมีปัญหา นี้ เมื่อกี้120นะครับ เติมให้150นะครับนี่120อยู่นะครับ หมุนไม่เข้านะครับ เติมไม่เข้านะครับ เราต้องเสียบปลั๊กนะครับให้มันดูดเข้าไปนะครับ ผมเสียบปลั๊กก่อนนะครับ เอาเดินเครื่องนะครับ ดิ้นครับค่อยๆ น้ำยามันดิ้นนะครับ นี่122ครับเปิดเข้าไปครับ เปิดเกียร์นะครับ ให้ดูนะดูเกียร์ด้วยนะครับเกียร์มันลง เข้าไปครับ จะ150แล้วนะครับ เอาจนถึง150นะครับ นี่150พอดีแล้วนะครับ ใส่สัก160ก็ได้นะครับ โอ้170 160 160พอดีนะครับ160พอดีนะครับ เกจก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ถึง 5 psi นะครับ อ้าวเปิด ประมาณ154นะครับ ใส่นิดก็ได้นะครับ มันลดลงนะ อ้าวประมาณ160โอ้170แล้ว มันสายมันดิ้นนะครับสายมันดิ้นเดี๋ยวต้องรอให้มันนิ่งๆก่อน ประมาณ160กว่านะครับ169นะครับ ดูแอมนะครับแอมก็ประมาณ 0.8 แอมนะครับ เดินเงียบนะครับคอมเดินเงียบนะครับ จับดูท่อร้อนนะครับ ท่อร้อนนะครับ ไปดูภายในครับเย็นหรือเปล่าครับ โอ้เริ่มเย็นแล้วนะครับ ผมใช้อุณหภูมินี้วัดนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิที่29นะครับ เดี๋ยวเรา เอาสายวัดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ออกมาด้านนอกนะครับ นี่28แล้วครับลดลงเลยนะครับ พัดลมทำนะครับ ไอเย็นมาแล้วนะครับ ผมก็ปิดไว้นะครับดูอุณหภูมิมันลงนะครับ ต้องติดลบ อย่างน้อย10กว่านะครับ นี่26นะครับลงไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็เดินเครื่องเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็พอดีนะครับ166พอดีนะครับ มันอยู่ที่150เราเติม150ก็ได้ครับแต่เผื่อไปนิดนึงครับ เราก็ปิด น้ำยาเลยนะครับปิดน้ำยา เดินเครื่องไปเรื่อยนะครับ รอมันอุณหภูมิได้ก็ค่อยปิดระบบนะครับ ปิดระบบก็เอาคีมล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็เชื่อมปิดตรงนี้ครับ คีมล็อก คีมปิดระบบล็อกไว้แล้วก็เชื่อมปิดเลยนะครับ นี่ก็เก็บ สีนะครับสีสเปรย์พ่นๆ โอเคนะครับ นี่เติมน้ำยาก็มีแค่นี้นะครับไม่ยากนะครับ เติมน้ำยา ตามกิโลนะครับ 134A นะครับ ใช้ตาชั่งที่ซื้อจาก Lazada นะครับ200 กว่าบาทนะครับ ใช้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำยาอย่างอื่นก็มีอีกวิธีนะครับน้ำยาตัวนี้มันไม่ติดไฟนะครับถ้าเป็น R600 จะติดไฟนะครับจะเชื่อมยากหน่อยนะครับ นี่มี timer ด้วยนะครับพอ timer ออกปกติมันจะมี คอมตัวเก่าจะมี cap นะครับมี cap ผมตัด cap ออกแล้วครับ เหลือแต่ รีเลย์นะครับ เดี๋ยวรออุณหภูมิได้ที่เดี๋ยวมาถ่ายให้ใหม่นะครับ อีกประมาณ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครับตอนนี้17แล้วนะครับลงมาแล้วครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ใหม่นะครับอันนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ต่อนะครับ ครับตัวนี้ แรงดันตกเลยนะครับ ใกล้ศูนย์แล้วครับเดี๋ยวผมจะปิดระบบนะครับปิดระบบแล้วค่อยมาดูอุณหภูมิอีกทีนะครับ ผมเริ่มติดลบแล้วนะครับ นี่ปิดระบบก่อนนะครับ เพราะแรงดันมันน้อยครับนี่ครับ นะครับเราเปิดเกจดู ให้มันเป็นศูนย์แล้วลองปิดดูครับ ก็มีรั่วนิดหนึ่งนะครับค่อยๆรั่วนะครับแล้วก็เชื่อมได้แล้วนะครับ ปกติคีมล็อกจะมี2ตัวนะครับนี่ผมมีแค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราปิดระบบก่อนนะครับ คีมล็อกไว้นะครับ ล็อกไม่ให้น้ำยามัน ไหลออกมานะครับ แล้วก็ตัด ท่อนะครับ ตัดท่อเลยนะครับ การ เชื่อมปิดนะครับ ปกติ จะ ใส่ลูกศรก็ได้นะครับแต่ผมไม่ใส่นะครับ แคบตัดยากหน่อยนะครับ นี่เลยนะครับ ปกติต้องหมุนให้มันขาดนะครับ นี่ตัดแค่นี้นะครับให้มัน นี้นะครับ เราก็จะปิดระบบนะครับ มันตั้งขึ้นหน่อยนะครับจะได้เชื่อมง่ายๆนะครับ อะไรลองมันท่อมันจะอ่อนครับ ลมไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เราก็จะทำการเชื่อมปิดเลยนะครับ ลองไว้ก่อน คล้ายๆประมาณนี้นะครับ ลวดก็ ต่อได้นะครับ เปิดแก๊สเปิดแก๊ส ต้องความดันไม่มีนะครับจะเชื่อมง่ายนะครับความดันไม่ดันออกนะครับ ปล่อยไม่ต้องแรงมากนะครับ จิ้มปัก เข้าไปนะครับ เป่าให้มันแดงๆนะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับ เต็มเลยก็ดีครับ นี่ครับใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ เชื่อมตรงที่เราบีบให้มันแข็งหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ที่มันแน่นนะครับ เชื่อมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะให้มัน แข็งๆหน่อยนะครับให้มันแน่นๆหน่อย จะได้ไม่หักนะครับ ตรงนี้นะครับให้มัน แข็งๆหน่อย ไฟไม่ค่อยแรงครับเปิดไฟแรงนิดหน่อยครับ ใต้ด้วยก็ดีนะครับ โอเคนะครับ ปัจจัย สวยงามนะครับ ดูความแข็งแรง พอแข็งนะครับ แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ ปิดระบบพอดีนะครับ เก็บสีด้วยสีดำครับ นี่ท่อดัดลูกอ่างครับ ช่างเดิมเขาตัด ต่อตรงมานะครับไม่ได้ดัดลูกอ่างแบบนี้ครับ ให้ดีต้องดัดลูกอ่างนะครับเพื่อมันระบายน้ำนะครับ ระบายน้ำไปนะครับ อาการตู้นี้ คอมมันไหม้นะครับ ดูน้ำมันมีนิดเดียวนะครับ น้ำมันมีไม่ถึงฝาสปอนเซอร์นะครับน้ำมันแห้งครับเนื่องจาก เทอร์โมมันเสียด้วยนะครับ คอมเดินตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับทำให้มันร้อนและน้ำมันอาจจะแห้งนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนคอมใหม่ครับเปลี่ยนคอมใหม่แล้วก็ดัดตรงนี้ลงอ่างด้วยนะครับ อ่าง ให้ระบาย น้ำที่ละลายน้ำแข็งนะครับ คลิปการ เติมน้ำยาปิดระบบก็ไว้แค่นี้นะครับ ส่วน อุณหภูมิมันก็ลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้-11แล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ-11เมื่อวานดูมันติดโลเลยครับ-18 19ตอนนี้-11ครับ ใช้เวลานานหนึ่งจะถึง-18 19 20นะครับ น้ำแข็งแช่ไว้มันแข็งแล้วนะครับเมื่อวานแข็ง ดูเทอร์โมมันเสียนะครับเทอร์โมเสียก็เลยต้อง ซ่อมเทอร์โมอีกนะครับ ต้องน้ำดูนะครับน้ำเก็บแข็งนะครับ เย็นเย็นมากนะครับ ครับคลิปเติมน้ำยาปิดระบบก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆอยากสอบถามแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับ คลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับครับสวัสดีครับ